แถวหน้าของไทยด้วยฮะโอ้โห เป็นไงครับคุณบิวตี้
ฟิน
กรี๊ดอยู่ข้างเวที
ใช่ชอบมากค่ะ
เท่มากๆเลยเนาะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
สาวๆก็น่ารักสดใสสม character กันจริงๆนั่นเองนะฮะ
ใช่หนุ่มๆก็เท่มากเลยอ่ะแบบออกมาแบบ
ครับ
character แบบโดนมาก
ครับผม
อ๋อแล้วนอกจากนี้ค่ะ เดี๋ยวเรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ปกติค่ะเรเวลาเราพูดถึงไอดอล
ครับผม
เราจะคิดถึงแต่แบบไอดอลสาวๆใช่ไหมคะ
แน่นอนครับคุณครับได้ยินแค่นี้ก็กระชุ่มกระชวยแล้วครับคุณ
แต่ว่าดิฉันขอกระชุ่มกระชวยบ้างได้ไหมคะ
เอายังไงครับคุณครับ
เพราะว่าปกติจะมีแต่ไอดอลสาวๆใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะ ที่งาน TCC ของเรานะคะ จะมีไอดอลชายวงแรกของไทยค่ะเพิ่งเดบิวต์ไปไม่นานมานี้เอง
อ๋อ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอไปเตรียมตัวก่อนนะ
ไม่ใช่คุณค่ะ ไม่ใช่คุณ
เอาไม่ใช่ผมเหรอครับ
เดี๋ยวเราลงไปข้างเวทีข้างกันเพราะเดี๋ยวให้เขาขึ้นมาเจอกับทุกคนดีกว่านะคะ
ครับผม
พร้อมแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเจ็ดหนุ่มเทราชีค่ะ
ครับคุณครับ
โอ้โห สนุกสนานมาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ Exhibitor ทุกท่าน รวมถึงสื่อมวลชน แล้วก็แฟนๆ Pop Culture แฟนๆ Thailand Comic Con นะครับ ผมชาญวิทย์นะครับหรือเรียกชื่อว่าเอกก็ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากที่ได้กลับมายืนเวทีนี้นะครับเราเริ่มจัด Thailand Comic Con ครั้งแรกนะครับ เมื่อปี 2014 นะครับ นี่ก็เกือบๆจะ 10 แล้วนะ 8 ปีแล้วนะครับ แล้วเราก็หยุดไป 2-3 ปี ต้องเรียกว่าคิดถึงมากนะครับ คิดถึงงาน คิดถึงแฟนๆนะครับ คิดถึงคอนเทนต์ในงาน ต้องบอกว่าหนึ่งในเหตุผลเผื่อหลาย ๆ ท่านคงทราบว่าที่ผมจัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าตัวเองเนี่ยมีลูกนะครับ มีลูกแล้วก็ยังจำได้ปี 2014 เนี่ย ลูกผมเนี่ยโตแค่นี้เอง ต้องอุ้มเขามางานนะครับ แต่วันนี้ตอนนี้เขามางานเนี่ยเขาสามารถที่จะนั่ง BTS มาได้แล้วนะครับ ปีแรก ๆ เวลาไปไหน เวลาคุยกับ partner เชิญชวน partner มาร่วมงานเรานะครับ ทุกคนจะงงว่า เอ๊ะ อะไรคือ Thailand Comic Con งานการ์ตูนหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่า Thailand Comic Con หรืองาน Comic Con เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มและเป็นงานไม่กี่งานนะครับในประเทศไทยที่เรารวบรวมเอาหลากหลายคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นวงการภาพยนตร์นะครับ ซีรีส์นะครับ มังงะการ์ตูนนะครับ แน่นอนเรื่องเกมนะครับ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอสเพลย์นะครับ หรือกิจกรรมศิลปินไอดอลต่างๆนะครับ ต้องเรียกว่าคิดถึงและผมเชื่อว่าน้องๆพิธีกรได้พูดถึงแล้วนะครับว่าไฮไลท์ในงาน Thailand Comic Con ปีนี้มีอะไรบ้าง แต่ต้องบอกว่าจริงๆ น้องก็ไม่สามารถจะพูดหมดเลยนะครับผมมีโอกาสไปออกหลาย ๆ สื่อช่วง2-3วันที่ผ่านมา สื่อพี่น้องสื่อมวลชนจะถามว่า เอ๊ะคุณเอก Thailand Comic Con อะไรคือไฮไลท์นะครับ ก็ต้องบอกว่าตอบยากจริง ๆ เพราะว่าในงานเนี่ยถ้าคุณเป็นแฟนๆของวงไอดอลคุณจะมาตามศิลปิน ถ้าคุณเป็นแฟนๆนักสะสมนะครับ คุณก็จะมาหาของ rare ของ limited แต่ถ้าเป็นคอเกมคุณก็จะมาตามเกมอย่างเช่นคุณ Capcom อย่างเป็นต้น เพราะฉะนั้น Thailand Comic Con ก็จะรวมเอาหลากหลายคอนเทนต์รวมไว้ด้วยกันนะครับ ถ้าเป็นอาหารก็ต้องเรียกว่าเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วกัน มีหลากหลายอาหารอยู่ในงานงานเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนได้สนุกกับงานนี้นะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า 3 วันที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็น 3 วันที่ผมพูดเสมอครับ เป็น 3 วันที่ดีที่สุดนะครับในชีวิตในปีนี้นะครับ มาร่วมสนุกกันนะครับ On behalf of everyone at Thailand Comic Con, I would like to extend
ขอบพระคุณนะฮะคุณเอกยังคงอยู่บนเวทีกับ